บ่าวโทรมาเมื่อเช้านี้ว่าคือได้ยินว่าสิเฮ็ดกระต๊อบอยู่พี่บ่
แม่น
สิเฮ็ดอยู่ไสน้องนะ
จัก
เอ้า
เขายังบ่ทันได้เฮ็ด
คือนี่แหละที่ว่าเฮายังตัดสินใจบ่ได้พี่น้องเนาะมันแบบว่าสมมุติว่าสิเฮ็ดอยู่นี่คักแน่บัด แบบว่าเฮาว่า
ก็ยังบ่แน่บ่นอนอีกเนาะ
บ่แน่บ่นอนที่อะนะยังเฮาว่ายังรอคำตอบจากนายบ้านทางนั้นอยู่อะนะ คือมื้อนี้น่ะบ่าวก็ได้โทรหานายบ้านแล้ว
โดย
ตอนแรกว่าสิไปหาเพิ่นกับหม้องนั่นแหละกับตัวเองเลยพี่น้องเนาะแต่บัดนี้ พอโทรหาเพิ่นอยู่ไร่เพิ่นว่าซั่นเอ้า <laughs> อยู่ไร่ในบ้านน่ะ
แม่น
ข้อยยังบ่ทันได้ประชุมว่าซั่น ยังบ่ทันได้ประชุมอันในบ้านนะก็ถามคนที่ว่าใหญ่กว่าเพิ่นหั้น
แม่น
หั้นนะน้อง มันก็เลยได้เฮ็ดให้เฮาได้รอไปอีกบัดนี้น่ะ
แม่น
ก็เลยยังบ่ได้คำตอบว่า เพิ่นนี่รับเอาเจ้าบ่หรือว่าจั่งใดหั้นนะต้องรอไปก่อน
แม่น แม่น
เพิ่นว่ารอฟังคำตอบมื้ออื่นอีก
แม่น
หั้นนะ คือตอนนี้เราก็พยายามพี่น้องเนาะ พยายามเต้นแล่นเพราะว่าอยากให้น้องเพิ่นนี่ เมื่ออยู่ ใกล้กันกับ น้องสายฝนเนาะเพราะว่ามีหยังเราก็อาศัยกันง่ายมันอยู่ใกล้กันเนาะเราก็รู้จักกันแม่นบ่ล่ะเนาะพึ่งพาอาศัยกันได้หนึ่งมา
แม่น โดย โดย
สมมุติว่ามีการ ช่วยเหลือเรื่องเรือนเรื่องชานเข้ามาบ่มันก็ง่ายสะดวกสบายกว่ากันซี้นะเนาะ
แม่น
เพราะว่าอันนี้เข้ามาในป่าบัดนี้จักมันหยังมันยากก็ถึงเนาะเพราะว่ามันสิลำบากกันนะพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้น่ะรอคำตอบเพิ่น
แม่น
<laughs> ยังเฮ็ดหยังบ่ได้บ่าวก็ได้
แม่น
ก็เลยอยู่ซื่อๆบัดนี้
แม่น
มามื้อนี้ก็ยังบ่ได้เฮ็ดหยังให้อีกบัดนี้
แม่น
ถ้าว่าสิเฮ็ดกระต๊อบให้พี่ก็ เฮาก็ยังบ่อยากเฮ็ดอีกบัดนี้
แม่น
เอาอีหลีแม่นบ่สมมุติว่าเฮาอยากเจ้าว่าอยากไปอยู่อยากให้เจ้าไปอยู่พุ่นอยู่หั้นนะเนาะ
แม่น
แต่ทางหมอลาเพิ่นคิดเพิ่นว่าจั่งใดเนาะ
เบิ่งก่อน เราอยากให้ไปอยู่อยู่
เราก็ว่าอยากให้ไปอยู่บ่
แม่น
ก็ขอเพียงแต่ว่าทางในบ้านทางนั้นครับเนาะ
แม่น
นั่นแหละเพิ่นว่าตามที่ว่าบ่แสนคุยกันกับนายบ้านมื้อนี้น่ะ เพิ่นว่า อันนี้มันในบ้านบ่เจ้า โดยอัน ว่าสิถามเรื่องอันน้องโจยอะนะไอ้น้องอันหยัง
น้องเบย
น้องเบยอะนะ โดยเป็นจังไดทางอันลูกบ้านเพิ่น รับทางน้อง มาอยู่บ้านนี้อยู่บ่ บ่ได้ยินบ่ สิถามใหม่เด้อเด้อ โดย อัน เป็นจังไดน้ออัน ทางในบ้านและก็ทางลูกบ้านเพิ่น รับทางน้องเบยเพิ่นมาอยู่บ้าน ใกล้น้องโจยอยู่บ่ว่านะ อยู่ใกล้ลุงโจยนี่แหละตอนนี้นะ คันว่าให้เพิ่นมาอยู่บ้านพี่น่ะ คันว่ามีที่มีทางก็สิให้น้อง สิซื้อให้น้องเพิ่นซี้นะ
ตอนนี้ยังไปโอ้ย
บ่ได้ สิให้น้องเพิ่นเข้ามาอยู่อยู่บ่นะ คันว่าครับน้องเพิ่นมาอยู่ก็สิพาน้องเพิ่นมาพักอยู่เฮือนลุงโจยก่อนนะ โดยอันว่าน้องเบยอะนะ น้องเบยอะนะ โดยน้องเบย
อยู่นำไผ อยู่นำเพิ่นอยู่นะ
บ่ อันสมมุติว่าทางบ้านเมือง ทางบ้านทางเมืองพร้อมเพรียงกันเบิดทุกผู้ ทางพร้อมเพรียงทางในบ้าน พร้อมเพรียงทางลูกบ้านเบิดทุกผู้ทุกคนนะ เฮ็ดใบยอมรับให้เพิ่นมาอยู่ในบ้านนี่นะ บางเทื่อบางทีผู้ใหญ่เพิ่นอาจสิซื้อดินให้ซี้นะ แล้วก็อยู่ใกล้กัน แล้วก็ลุงโจยซี้นะ
โอ้ ตอนนี้ข้อยยังบ่ทัน ที่รู้ ที่ปรึกษากับคณะบ่ทันแก้นะ
อ๋อ แสดงว่ามื้อนี้ยังบ่ทันได้รวมบ่
บ่ เพิ่นจะสิรวม เพิ่นรวม
ยังบ่ได้คำตอบเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นๆๆ เด้อ ยังบ่ทันมีคำตอบ
อ๋อ
ยังบ่ทันครบคณะ
ยังบ่ทันได้ อ๋อ คือตอนนี้อ่ะ
รวมเลย
คือตอนนี้อ่ะ ทางนายบ้านน่ะ มื้อน่ะสิรวมทั้งคณะแล้วก็กับทั้งบ้านน่ะ คันว่าเพิ่นฮับ คันว่าเพิ่นฮับก็ถือว่าให้เพิ่นมาอยู่ได้เนาะ
เออ ที่ถาม ที่พวกเพิ่นว่าสิเว้าใส่พ่อแม่ประชาชนนั่นแหละ
อ๋อ แต่ว่า เพราะว่าทางนายบ้านก็ได้คุยกับผู้ใหญ่เพิ่นบ่ เมื่อวานได้คุยกันกับเพิ่นแล้วแม่นบ่
เออ คุยแล้ว แต่ว่า
แต่ยัง
นะ
อ๋อ จั่งใดก็ให้คำตอบหน่อยเด้อทางนายบ้านเด้อ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังรอคำตอบอยู่นะ ว่าอยากฮู้ว่าทางนายบ้าน แล้วก็ทางอันคณะ หรือว่าทางลูกบ้านนี่แหละ เบิดทุกผู้ทุกคนนี่แหละ แต่ว่าพร้อมเพรียงกัน แล้วก็ถ้าว่าแล้วก็ฮับน้องเพิ่นมาอยู่ แล้วก็ถ้าว่าในโอกาสต่อไปก็สมมุติว่าสิหาเบิ่งที่เบิ่งทางใกล้กันกับลุงโจยนี่แหละ สิซื้อให้เพิ่น แล้วก็เฮาก็ปลูกกระต๊อบให้เพิ่นอยู่นี้หั้นนะ อยู่ใกล้กันกับลุงโจยหั้นนะ กับน้องสายฝนนี่แหละ
เอา มื้อก่อน มื้อก่อน ฟังมื้อก่อน มื้อก่อน
อ๋อ อ๋อ คือมื้อนี้ยังบ่ทันได้รวมเนาะ
ยังบ่ทันได้รวม มีคำตอบมื้อ แต่ว่าไปแจ้งแล้วแต่ละจุดที่ให้รวม
อ๋อ โอเค โอเค โดย เอา จั่งใดก็ขอมุกขอบใจทางนายบ้านหลายๆ เด้อ นายบ้านเด้อ โดย จั่งใดก็ให้คำตอบเด้อมื้ออื่น <laughs> โดย เอา ขอบใจหลายๆ เด้อ นายบ้านเด้อ โอ้ เอาอันนี้คือทางบ่แสนโทรไปหาในบ้านพี่น้องเอ้ยเนาะ เนาะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดีเบิดทุกคนพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวเราใส่อุปกรณ์ก่อนแป๊บนึง เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าเมื่อกี้นี่ทางบ่แสนโทรไปหาทางอัน ในบ้านสมุนไพรหรือว่าบ้านของลุงโจยนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ้านน้องแสงโจยนี่เนาะ โทรไปหาเพิ่น ถามเรื่อง นี้แหละเนาะ ว่านี่ก็ คุยกับเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่านี่เราก็คุยกับทางในบ้านแล้วนะแต่ว่าก็ยังบ่สุดแล้วแต่นำเพิ่น ยังบ่สุดแล้ว เพราะว่าเพิ่นสิถาม มันว่าผู้ที่ว่า ผู้ปรึกษาเพิ่นนั่นแหละเนาะอันในทีมงานที่ว่าในคณะของเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยสิถามแล้วก็ปรึกษาทางอันลูกบ้านนำที่นะมื้อน่ะเพิ่นสิโฮมหรือว่าเพิ่นสิรวมกัน
ประชุมเนาะ
ประชุมนะอาจจะว่าแล้วก็มื้อนี่เพิ่นสิประชุม
ประชุม
เนาะ มื้อนี่เพิ่นสิประชุมเอิ้นลูกบ้านแล้วก็ทางคณะอิหยังของเพิ่นต่างๆนั่นแหละพี่น้องเนาะมาประชุมกันแล้วก็ ว่าสิรับทางน้องคนนี้น่ะ มาอยู่บ้านมาอยู่ในบ้านในเมืองหรือว่าอยู่ใกล้ลุงโจยนี่ได้บ่นะพี่น้องเอ้ยเนาะคือตอนนี้ทางบ่แซนเองก็คนที่เฮาตอนผู้เต้นแลนตอนนี้ก็ใจฮ้อนคือกันผู้เบิ่งก็ใจฮ้อนคนที่ว่าติดตามก็ใจฮ้อนผู้ที่ว่าเต้นแลนอยู่ตอนนี้ก็ใจฮ้อนคือกันพี่น้องอยากให้ คำตอบว่าซั่นจ้ะอยากได้คำตอบนี่แหละ อยากได้คำตอบไวๆว่าอยากให้เฮาก็สิได้ดำเนินการมาโลดอะนะจังสิได้ไปรับน้องเพิ่นมาโลดซี่นะพี่น้องเอ้ยเนาะ บัดนี้ว่าคือเฮายังบ่ได้คำตอบเฮาก็เลยเฮ็ดหยังบ่ได้บัดนี้ อะนะมีแต่ได้แต่รอถ่าให้เพิ่น ได้คำตอบแล้วเฮาจังสิไปรับน้องเพิ่นน่ะมาอะนะ แต่มื้อนี้น่ะทางบ่แซนน่ะสิเข้าไปหาน้องเบยเพิ่นอยู่เนาะ FC เพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาอยู่ว่าบ่แซนบ่ได้ไปหาน้องเบยบ่ว่าซั่นนะ ก็เข้าไปอยู่พี่น้องเนาะทางบ่แซนก็สิเข้าไปแต่ว่า
คือฮอดก็ค่ำเติบอยู่เนาะ
เพิ่นฮอดมันก็ค่ำเติบพอดีมื้อนี้ทีมงานเพิ่นมาเบิดทุกคนเนาะหรือว่าทางบ่ต้าบ่เวียดบ่าวคำบ่าวเชียงนาบ่าวจิตเนาะเพิ่นขึ้นมาทางนี้มื้อนี้พี่น้องเนาะ ผู้ใดสิพากันเดินทางเข้าไปหาน้องเบยซะก่อนเนาะ ว่าตอนนี้เพิ่นเฮ็ดหยังอยู่พี่น้องเด้อหรือว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดหยังตอนนี้เนาะ เพราะว่าเฮายังบ่ได้คำตอบจากในบ้านทางนี้อะนะบางเทื่อหรือว่าเฮาเข้าไปก็เพิ่นอาจจะ เฮ็ด อยู่ท่าบ่หรือว่าจังใดก็ท่าไปเบิ่งนำกัน
ทางในบ้านทางนั้นน่ะบ้านนั้นน่ะโอเคเนาะ
โอเคแล้วพี่น้องเอ้ย
มีแต่ฟังเขาตอบเดียว
ถ้าแต่ทางนี้ทางเดียวตอนนี้นะ
อย่างเดียว
คือเพิ่นบ่ให้คำตอบเฮาก็ เฮ็ดหยังบ่ได้นะพี่น้องเอ้ยเนาะจักสิว่าแนวใดนะ เพราะว่ามันก็ต้องได้ปรึกษากันก่อนนะทางบ้านเพิ่นก็ มีแต่ใจเย็นๆเนาะพี่น้องเนาะ ยังบ่ได้คำตอบมื้อนี้ก็รออีกมื้ออื่นเนาะเพิ่นบอกว่าให้รออีกมื้ออื่นมื้ออื่นสองมื้อได้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะว่านี่ก็บอกว่ามื้ออื่น
มื้ออื่น
มื้อนี้ก็ว่าบอกมื้ออื่นอีกเนาะ ถ้าว่ามื้ออื่นยังอีกมื้ออื่นอยู่นี่
คือสิเป็นได้บ่ได้บ่
จักสิ
จักสิว่าได้เนาะ
ว่าได้ใดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะสมมุติว่าโทร สมมุติว่ามื้ออื่นเพิ่นมื้ออื่นอีกซี่นะ แต่ว่าทางน้องเพิ่นน่ะอยากมาอยู่แล้วเพิ่นอยากมาอยู่ เฮาก็คุยกับนายบ้านเพิ่นแล้วเมื่อกี้เนี่ยคุยกันกับโทรไปหาเพิ่นโดยตรงเลยแหละกี้นี่ตอนแรกนะว่าโทรเพิ่นบ่รับสายนะว่าแสนสิเข้าไปหาเพิ่นโดยตรงเลย อันนี้เพิ่นอยู่ไร่พุ่นบัดนี้ <laughs> เพิ่นอยู่ไร่อยู่สวนพุ่นบัดนี้จักสิไปได้ใดนะก็เลยเฮาก็ประสานงานหรือว่าโทรเอาทางโทรศัพท์พี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็จังว่ากันบัดนี้เนาะ แล้วก็สิเข้าไปพุ่นแหละโอ้ ให้งานเฮาเพิ่นพุ่นน่ะ รถมาครบทีมมื้อนี้เนาะ
คันเนาะ
สุดสามสองสามคัน เอาไปแต่คันเดียวกันเอาไปแต่สองคันก็ได้รถคันหนึ่งจอดไว้ก็ได้ หรือว่าจะใคร เพราะว่ามันใจว่ามันยากเนาะ
ไปหลายคันพุ่นเนาะ คันก็ได้
<laughs>
ต้องเอาแบบเดียวมันก็ไล่ไปเลยว่า
โอ้ได้บ่ได้
สองคัน
เพราะมัน รถเฮาก็ขี่ได้สามคนแล้วอะ หรือว่าสิอัดกันไปก็ได้
เพราะมันไม่ต้องสองคันนะ
เนาะ
สองคันบ่ได้นะ
ยังบ่อัดกันเนาะ
น้องสายฝนก็นั่งนี่ครับรับอีกผู้หนึงมานี่ ผู้หนึงก็ไปนำผู้นั้นผู้หนึงก็ถือว่าโอเค คนนะ
แต่บ่จิตนี่บ่อยากให้เอาไปบ่ได้ยังมันมี ทางมันยังบ่อยากจะลงถูกเช็กอยู่
เวลาก็ทำตรงนั้นก็ได้
มีแต่รอคำตอบแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ บางทีลองโทรหาบ่ดาวก่อนแป๊บหนึ่งเด้อ
เวลามันเบิ่งเนาะว่ามันเป็นจั่งใด
เราสะดวกคุยอยู่บ่ตอน โทรหาเราอยู่บ่
บ่โทรก็ยาก
เนาะ
มีแต่ไปโลด
มีแต่ว่าไปเพราะเรายังสิเข้าไปอยู่แล้วเนาะ เออ โอ้จ้ะไปเดี๋ยวไปทักทายทางทีมงานเราก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีน้อง พาบ่าวลุยอีกแล้วมื้อนี้กะเนาะ <laughs> เออ พอดี ฮอดแล้วเนาะ โอ้รถทีมงานเรา บ่จิต ไอ้รถบ่แสนเนาะรถบ่ต้าพี่น้องเอ้ยเนาะ เข้ามานำกันมื้อนี้ <laughs> พาเพิ่นมาลุยพี่น้องเอ้ยเนาะบุป่าบุหลอนมา โธ่ บ่าวจอนบ่าวแอน สบายดีเด้อโอ้ย <laughs> เอ้าเอาพ่อกันสิพี่อีกแล้วบัดนี้เนาะ
แม่นพ่อเรื่อยได้
เมื่อ เช้านี้พ่ออยู่เพื่อนลูกโจย <laughs> เออ
พ่อเรื่อยเนาะพี่น้อง
น้องสิพลพี่น้องสบายดีเด้อน้องสิพลเด้อ
ว่าแต่คนเพิ่นก็เป็นไกด์นำเที่ยวได้พี่น้อง
โดย พาบ่ได้ใช้ชุดพามมื้อนี้
เมื่อวานนี่ บ่พอคิดว่ายังคู่ยากเนาะ <laughs> เมื่อวานนี่เนาะพี่น้อง
<laughs> ทั้งน้องเพิ่นก็ มานำกันมื้อนี้พี่น้องเนาะพาเข้ามานี่แหละมาหาน้องน้องอาเวยนี่แหละเนาะ มารอบนี้ก็ช่วงตอน ช่วงบ่ายๆเนาะ
ค่อยค่ำลงแรงเนาะ
บ่ได้จักหน่อยเฮาก็เดี๋ยวเข้าไปหาทางน้องเพิ่นเล็กๆน้อยๆอบรมกันเล็กๆน้อยๆแล้วก็สิ กลับออกไปทางบ่แซนก็เนาะ มื้อนี้สิให้ทางน้องเพิ่นสาธิตให้เบิ่งบัดนี้
อาทิตย์ไหน
เนาะ สาธิตขึ้นพุ่นแล้วต้นไม้พู้
ขึ้นอันนั้นบ่ ว่าเพิ่นสิเฮ็ดได้บ่เนาะ คันเฮ็ดได้ก็ให้อยู่นำกันเนาะ
<laughs> บ่ แต่ว่าน้องสิเพิ่น ว่าบ่มีว่าจังเรายังมีเฮือนอยู่นอนอยู่เด้เนาะ
ยังมีกระต๊อบพอได้นอนเนาะพอบ่ไหลลง
เอ อ เฮ้ยแฮงกลัวน้องสิพ้นอีกบาดนี้ <laughs> เออ
อันนี้โอ้ยแป้นแผ่นเดียว
เออ
บ่ได้เอาลายแผ่นแป้นแผ่นเดียว
ข่อยเฮาบ่กล้านอนพุ่นเด้อข่อยนั่งอยู่ซื่อได้อยู่ข่อยบ่กินไปนอนโอ้เหมา เออ ไปน้องอ่ะไปน้องสิเพิ่นเข้าไปเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งนำกันเนาะ เดี๋ยวสิเข้าไปถามน้องเพิ่นก่อนว่ามื้อนี้น่ะ อัน เพราะว่าเมื่อคืนนี่ทางบ่าวหล้าเพิ่นก็อยู่เฮือนนี่นะเนาะว่าเพิ่นสิ จั่งใดกันแน่แล้วอะนะ คือมันยังเฮ็ดหยังบ่ได้อะนะพี่น้องเอ้ยเนาะคันว่าสิตัดสินใจเฮ็ดกระต๊อบอยู่นี่ก็ เฮาก็ยังรอคำตอบทางนั้นอะนะบางเทื่อว่า มาเฮ็ดอยู่นี่แล้วว่าสิได้ฮ้อไปพุ่นอีกว่ามันสิยากอะนะมันสิได้ม้างหลายเทื่ออีกอะนะก็เลยอยู่แบบนี้ไปก่อน อะนะพี่น้องเอ้ย โอ้ยแบบบ่ย้านงูย้านเงี้ยวปานใดเนาะ เออไม้หน่อยจักหน่อยก็แปลนไปเรื่อยๆเลยเนาะ เออโดยสบายดีเนาะ โดย ตัวใส่แล้วบ่ส่งใหม่
ยังบ่ได้ใส่ลองเบิ่ง
ยังบ่ใช่ลองเบิ่ง
แม่น
เออแต่ว่าเสื้อนี่เด้จ้ะ
เสื้อเจ้าซื้อมาให้เลย
เสื้อว่าซื้อมาบ้านนี่บ่
แม่น
พอดีเลยเนาะ
แม่น
เออพี่น้องเอ้ยถือว่าโอเคเลยนี่เนาะเสื้อว่าใช้ซื้อมาบ้านนี่ แล้วก็นี่ใส่ L ใส่ L นี่ก็
แม่น
เออเป๊ะเลยนี่เนาะ
แม่น
สไตล์วัยรุ่นพี่น้องเอ้ยเนาะย้อนๆหน่อยนิดนึง
<laughs>
<laughs> แล้วได้มื้อนี้ทางเวลาเพิ่นพาเฮ็ดหยังแหน่น้องมื้อนี้
พาถ่ายคลิปหลายๆอย่าง
หลายๆอย่าง
แม่น
<laughs>
เขายังเอาลงคลิปอยู่ยังคาเวียกอยู่ก็เลยให้ น้องเข้าไปก่อน
เอ้า เพิ่น พาน้องออกไปหยัง
ออกไปถ่ายคลิปเอาลงคลิป
เอาจะเพิ่นมานั่งอยู่พี่ก็ได้ ฮะ ผ้าบ่
พาเฮาแต่ขี้
เออผ้าตะกี้พู
แม่น จนขี้เมียงหมดแล้ว
เอ้าเว้าหลายยันว่า คอแห้งเนาะเอาน้ำมาให้กินก่อน
แม่น โดย
<laughs> จะว่าคอแห้งอะนะเติมพลังก่อนเนาะ
โดย
เออห่วยหลายคนเลยได้กลับมานี่เนาะ เติมน้ำซะก่อนพี่น้องเอ้ย <laughs> หน่อยคอแห้งกันจังหน่อย เออระวังแค่น้ำเลย <laughs> โอ้ยเนาะใจเย็นใจเย็น
แขนหนาว
แค่น้ำเลยนี่ โอ้ยอ๋อ อ่า ว่าซื้อนมมาต้อนเนาะ2แพ็คพี่น้องเอ้ยว่าสิเอากล่องใหญ่มันบ่มีกล่องน้อยบัดนี้นะ
โดย
<laughs> ได้กล่องน้อยมา ว่าจะเอากล่องใหญ่บัดบ่มีเพราะว่าเราซื้ออยู่แถวบ้านนอกเฮานี่เด้มันเลยบ่มีพี่น้องเอ้ย
โดย
คือบ่าวเว้าสู่ฟังกันแหละเด้อ
โดย
ตอนนี้น่ะมีผู้ใหญ่เพิ่นฝากเงินมาน่ะยัง 2,000 บาท ที่ว่ายังบ่ได้ซื้อเครื่องมาให้เจ้านะเพราะว่าซื้อมาก็
โดย โดย
จักสิ
จักเชื่อไว้ในใจ
ไว้ให้ใช้อะนะน้องก็เลยยังบ่ทันพอซื้อมา
โดย โดย
รอให้ทุกอย่างมัน
ให้มีบ่อนอยู่ก่อน
รอให้ทุกอย่างมันลงตัวเรียบร้อยเบิดแหละ ว่าจังสิจัดแจงมาให้เด้อ
โดย
พี่น้องเอ้ย แต่ บ่าวโทรมาเมื่อเช้านี่ว่าคือได้ยินว่าสิเฮ็ดกระต๊อบอยู่พี่บ่
แม่น
สิเฮ็ดอยู่ไสน้องน่ะ
จัก
เอ้า
เขายังบ่ทันได้เฮ็ด
คือ นี่แหละที่ว่าเรายังตัดสินใจ บ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะมันแบบว่าสมมุติว่าสิเฮ็ดอยู่นี่คักแน่บัด แบบว่าเราว่า
เพิ่นยังบ่แน่บ่นอนอีกเนาะ
บ่แน่บ่นอนที่อะนะยังเฮาว่ายังรอคำตอบจากในบ้านทางนั้นอยู่อะนะ คือมื้อนี้น่ะบ่าวก็ได้โทรหาในบ้านแล้ว
โดย
ตอนแรกว่าสิไปหาเพิ่นกับหม้องนั่นแหละกับตัวเองเลยพี่น้องเอ้ยเนาะแต่บัดนี้ พอโทรหาเพิ่น อยู่ไร่เพิ่นว่าซั่นเอ้า <laughs> อยู่ไร่ในบ้านน่ะ
แม่น
ข้อยยังบ่ทันได้ประชุมว่าซั่น ยังบ่ทันได้ประชุมอันในบ้านนะก็ ถามคนที่ว่าใหญ่กว่าเพิ่นหั้น
แม่น
นะน้อง มันก็เลยได้เฮ็ดให้เราได้รอไปอีกบัดนี้น่ะ
แม่น
ก็เลยยังบ่ได้คำตอบว่า เพิ่นนี่ รับเอาเจ้าบ่หรือว่าจั่งใดหั้นน่ะต้องรอไปก่อน
แม่น แม่น
เพิ่นว่ารอฟังคำตอบมื้ออื่นอีก
แม่น
หั้นน่ะ คือตอนนี้เราก็พยายามพี่น้องเนาะ พยายามเต้นแล่นเพราะว่าอยากให้น้องเพิ่นนี่ เมื่ออยู่ ใกล้กันกับ น้องสายฝนเนาะเพราะว่ามีหยังเราก็อาศัยกันง่ายมันอยู่ใกล้กันเนาะเราก็รู้จักกันแม่นบ่ล่ะเนาะพึ่งพาอาศัยกันได้หนึ่งมา
แม่น โดย โดย
สมมุติว่ามีการ ช่วยเหลือเรื่องเรือนเรื่องชานเข้ามาบ่มันก็ง่ายสะดวกสบายกว่ากันซี้นะเนาะ
แม่น
เพราะว่าอันนี้เข้ามาในป่าบัดนี้จักแม่นหยังมันยาวถึงเนาะเพราะว่ามันสิลำบากกันนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
ยากทางเข้า
แม่น
มันสิยากทางเข้ามา เพราะว่า โอ้ลม <laughs> ลมแรงพี่น้องเอ้ยเนาะ คือตอนนี้อะน้องเพิ่นน่ะ แบบว่าคันในกรณีว่าน้องเพิ่นน่ะมีพี่มีน้องอยู่พี่เนาะ
แม่น
คือบ่ได้ก็คือน้องเพิ่นเว้าสู่ฟังหั้นแหละว่า ญาติพี่น้องเอาง่ายๆคือแบบเพิ่นปะเพิ่นถิ้มหมดแล้วเนาะเพิ่นบ่ได้เบิ่งแยงเราแล้วนะเราอยู่ตัวคนเดียวเนาะ
แม่น แม่น
บัดนี้เราสิไปอยู่ไสก็เรื่องของเราแม่นบ่ล่ะ
แม่น
คะแนนว่าทางในบ้านตัวนั้นน่ะรับเอาเนาะ
แม่น
น้องเพิ่นน่ะแล้วเจ้าก็ อยากไปแม่นบ่เนาะ
แม่น
อยากไปทางน้องเพิ่นก็อยากไปพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้คือเราบ่ได้ว่าบังคับน้องเพิ่นไปอยู่ได้พี่น้องเราถามจากใจน้องเพิ่นดีๆเพิ่นก็ตอบมาว่าอยากไปเนาะน้องเนาะ
แม่น
เออ ก็คือเว้าแหล้วคันเฮาไปเฮาก็ถ้าเพิ่นเซ็นรับเอาเนาะเฮาก็บ่ต้อง คือเว้าแหละอันนี้ก็เฮาก็แนะนำไว้ก่อนที่นะเฮาก็จั่งใดมันบ่นะเฮาก็บ่ต้องไปเฮ็ดหยังอะนะเฮาก็อยู่ไปหาอยู่หากินไปของเฮาปกติหั้นแหละน้องเอ้ยเนาะ
แม่น
เออเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ย ขอแต่อย่างเดียวนั่นแหละตอนนี้น่ะรอคำตอบเพิ่น <laughs> ยังเฮ็ดหยังบ่ได้บ่าวก็ได้
แม่น
ก็เลยอยู่ซื่อๆบัดนี้
แม่น
เออมามื้อนี้ก็ยังบ่ได้เฮ็ดหยังให้อีกบัดนี้
แม่น
ถ้าว่าสิเฮ็ดกระต๊อบให้พี่ก็ เฮาก็ยังบ่อยากเฮ็ดอีกบัดนี้
แม่น
เอาอีหลีแม่นบ่สมมุติว่าเฮาอยากเจ้าว่าอยากไปอยู่อยากให้เจ้าไปอยู่พุ่นอยู่หั้นนะเนาะ
แม่น
เออแต่ทางหมอลาเพิ่นคิดเพิ่นว่าจั่งใดเนาะ
เบิ่งก่อน
อืม
เราอยากให้ไปอยู่อยู่
เราก็ว่าอยากให้ไปอยู่บ่
แม่น
เออ ก็ขอเพียงแต่ว่าทางในบ้านทางนั้นรับเนาะ
แม่น
นั่นแหละเพิ่นว่าตามที่ว่าบ่แสนคุยกันกับนายบ้านมื้อนี้น่ะ เพิ่นว่า มื้ออื่นข้อยสิประชุมทาง ชาวบ้านลูกบ้านให้แล้วก็กับอัน อิหยังเกาะ ถามผู้ที่ว่าใหญ่กว่าเพิ่นหั้น
คณะเพิ่นนะ
คณะเพิ่นให้พี่น้องเอ้ยไมค์ข้อยเปิดแล้วบ่เออโอ้ยตกใจเบิด เออพลอยไปตั้งโดนโดยไมค์ลืมเปิดบ่แฮงอีกแล้วเนาะ <laughs> เออ ถือว่ามื้อนี้คนก็มาหาหลายเนาะน้องเนาะ
โดย
เจ้าออกไปแต่เช้าพุ่นบ่นี่
แม่น
เออ
อันนี้จะหน่อยก็สิได้ไปหาอ้ายทางพุ่น
บ่
เราเอิ้นถามเมื่อกี้นี้ว่าจะน้อยกลับคืนมาเด้อคือแต่กี้เราเคยไปขอเขากินนำเราตลอดซะมะ ได้กลับคืนไปหาเราแล้วก็จะน้อยบ่เกิน5
อ้าย
นาทีอย่างหึง เนาะแล้วก็สิได้กลับคืนพีอีก
อ๋อกินนี่บ่
แม่น
คนเคยอันว่าอาศัยกินข้าวนำเพิ่นบ่
แม่น
เพิ่นมีเวียกเว้ากับเพิ่นกับลาวบ่
แม่น มีเวียกอยู่แต่หาก ว่าสำคัญก็บ่จักบ่สำคัญก็บ่จัก
อ้ายแบบใดน้องพี่น้องอ้ายแบบใดคนรู้จักกันบ่
รู้จักกัน
เออ
ว่าเพิ่นเคยให้ข้าวให้น้ำผู้นี้
แม่น
เออๆๆแต่เพิ่นมีเวียกคุยกับเจ้าบ่จักเนาะ
แม่น ก็สิญาดเวลาไปอีกประมาณ 5 นาทีแล้วก็สิกลับมา
อาๆๆอาๆๆโดยๆๆจักหน่อยก่อนเนาะ
แม่น
แล้วจักไปได้เท่าใดแล้วว่าเพิ่นไป เออผู้ที่ว่าน้องเพิ่นว่ามีอันเวียกสิไปพุ่นเนาะ
โดย
อืม นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่าวเสพลไปนำเฮาเด้อ
ทาง F <laughs>
ไปฟังซอย
แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปถ่ายหยังแล้ววะ
บ่
อืมไปเวียกทางอื่นบ่
แบบไปเป็นหมู่ซื่อๆ
อ๋อไปเป็นหมู่ <laughs> เนาะ
แม่น ไปคนเดียวแบบยันบ่มั่นใจว่ายันไปเฮ็ดบะลำบะลอยนะให้ผู้นี้ไปเป็นประกัน
แบบ ว่าไปให้เราไปหยังเนาะเออ
บ่ไปก็ได้เฮาบ่อยากไปหันอยากไปก็ไป
บ่เพิ่นคือบ่มาเพิ่นคือบ่มาหาเราโลดเนาะ
เราบ่กล้ามาเว้ารวมแล้ว
บ่ อ๋อเออๆ
คือว่าหันมาก็คือ
บ่แล้วก็
ถือว่าอันนั้นคือสิมารบกวนก็แม่นเนาะ
อ๋อเออๆ
แบบหันเราเกรงใจ
มันก็ อาๆๆๆมารยาทเพิ่นก็เนาะ
แม่น
อืม พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ เราก็อยากอธิบายให้ FC เข้าใจนำเนาะพี่น้องเนาะการที่ว่าเรามาแบบนี้น่ะ ในใจเรานี่ เนี่ยเฮาก็อยากเคลียร์มันแล้วไวๆอยู่ได้พี่น้องบ่แม่นว่าสิมาถ่ายเอาแต่คลิปแหละกลับเมือได้พี่น้องบ่แม่นจังซั่นเด้
แม่น
เฮานี่อยากเต้นอยากแล่นให้น้องเพิ่นสุดๆอยากเพื่อว่าอยากนำตัวน้องเพิ่นน่ะเมื่ออยู่ใกล้กันกับน้องสายฝน แต่ว่า นี่แหละมันค่าตัวเดียวนี่แหละนี่เฮาก็ยังเฮ็ดหยังบ่ได้
แม่น
<laughs> ก็เลยได้แต่มานั่งเว้านั่งลมกันซื่อๆมันเฮ็ดหยังบ่ได้ติบัดนี้เนาะ เออ ก็ ใจเย็นๆเนาะพี่น้องเนาะติดตามเบิ่งชมไปนำกันหั้นนะ ทางเฮาก็ถือว่าพยายาม เต็มที่ที่สุดเลยเนาะ เพราะว่า ขอเรื่องเมื่ออยู่พุ่นนี่ขอแต่ว่าน้องเพิ่นเมือเนาะถ้าว่าน้องเพิ่นเมือปึ๊บนี่ อาจจะมีผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเรื่องดินหรือว่าเรื่องหม้องพักหม้องเซาน้องเอ้ยเนาะ
โดย
ขอแค่นั้นแหละแต่ว่าตอนนี้เฮาอะยังเมือบ่ได้ <laughs> เนาะมื้อแลงนี่ก็นอนอยู่พี่คือเก่าเนาะ
โดย
เพราะว่าทางบ้าน
เบิ่งก่อนบางเทื่อก็สิได้เมือเบิ่งเมืองสด
หึ
สิได้ลงแกงกล้วย
แกงกล้วยเอ้าคือไปพุ่นเนาะ
แม่น ไปบ้านบ่าวหลาเขาว่าได้ไป
ไปยังบ้านบ่ล่ะ
ไปดูดน้ำใส่นาแซงซอยลาว
เอ้า มันคือจะเอาเจ้าไปพุ่นบัด
มื้ออื่นเช้าก็สิได้กลับคืนมาอีก บ่มื้ออื่นตอนแลงมื้ออื่นได้กลับคืนมาพี่
มื้ออื่นตอนแลงจั่งสิกลับมาส่ำนี้แม่นบ่
แม่น แม่น
เอ้า
มันก็ เพราะว่ามื้ออื่นสิได้สรุปมื้ออื่นเด้
เออคันว่าสรุปมื้ออื่นก็คันว่าเจ้ากลับมาแต่พุ่นก็
สรุปมื้ออื่นก็ได้
สมมุติว่าสรุปมื้ออื่นเนาะ
ก็ แม่น
ทางนายบ้านเพิ่นบอกเออโอเคข้อยรับเอาน้องเพิ่นมาแล้ว เจ้ากลับมาแต่พุ่นแหละตอนแลงน่ะบ่าวสิมารับเอาเจ้า
แม่น
แล้วก็ขนเครื่องขนของไปบ้านน้องสายฝนเลย
แม่น
หั้นนะเท่านั้นแหละ คือว่าเจ้าบ่ว่าเขาว่าเจ้าตอนเช้าเจ้าบ่อยู่หั้นนะ
แม่น
เออๆๆโอ้เพิ่นจะเอาเจ้านี่เมือดูดน้ำชนะแซงนำ
แม่น
เพิ่นทำมาช่วยเวียกเพิ่น
ซอยเพิ่นบ่แล้วก็เนาะซอยเวียกเพิ่นเนาะ
แม่น
เอาบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยเนาะบ่เป็นหยังเพราะว่าเฮาก็ เพราะว่ามื้อนี้เฮาก็ยังอยู่หั้นคือเก่าอยู่เรือนลุงโตยแล้วก็ตอนแลงเราก็คือว่าน้องเพิ่นเฮาสิโทรมาถามว่าล่ะว่าโอเคคันว่าเพิ่นรับแล้วบ่าวก็สิโทรมาหาบ่าวหล้าแล้วก็สิเข้ามารับเอาเจ้าเอาเครื่องเอาหยังไปพุ่นคันว่าหั้นนะแต่ว่าเครื่องเจ้าปะไว้นี่บ่มีไผลักแล้วว่าเนาะ
โดย บ่มี
บ่ได้เป็นหยังแล้วว่า
แม่น
เพราะว่าทาง FC เพิ่นก็เป็นห่วงอยู่เดะ
แม่น
อ้าวบ่แสนเอาเครื่องมาให้น้องเพิ่นลาเพิ่นเอาไปไว้ใช้แต่บัดนี้ว่าซั่น <laughs>
อืม
เนาะ
บ่มีไผรัก
เฮ้ยเนาะพี่น้องเนาะ เอามื้อนี้ โอ้ว่าสิบ่ขึ้นหรอกมื้อนี้มันลมพี่น้องเอ้ยเนาะตอนแรกว่าสิให้น้องสิเพิ่นขึ้นล้อเบิ่งได้ ย้านมันลมเนาะบ่ขึ้นก็อย่า <laughs> บ่ขึ้นก็อย่ามีแต่ว่าถ่ายรูปไว้แน่ว่าเพิ่นเว้ย จึ๊บ โอเค โอเค เอาเด้อน้องเด้อ มีแต่ว่าเจ้าไปหาผู้นั้นก่อน แต่ว่าเจ้าเฒ่านะ
โดย
แต่ว่า
บ่เกิน5 นาทีเราจะกลับคืน
โอเค โอเค โอเค
โดย
และก็แบบมันนะ
เอา สู้ๆเด้อน้องเด้อ อดเอาเด้อ มีหยังก็ใจเย็น
ทางตะวันออก
ที่ ก็ช่วงนี้ก็สิมีทางทีมงานมาหาหลายแหน่ก็อดเอา มีหยังก็เด้อ เพิ่นถามว่าเพิ่นถามหยังเว้าหยังก็เอาก็เว้าไปนำเพิ่นนั่นแหละเด้อ โดย โดย โดยอดเอาเด้อน้องเด้อ
โดย
แล้วชีวิตเฮาสิดีขึ้นเนาะ <laughs> เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่าบ่ได้ขึ้นไปพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาขึ้นไปก็บ่ได้มีหยัง อากาศมันแฮ่งลมซ้ำเนาะ ย้านตกพี่น้องเอ้ย <laughs> ขึ้นไปขึ้นมาอยู่ก็ย้านตกเนาะ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนำกันรอบๆอยู่ลุ่มพู้นแหละเนาะ หม้องอยู่หม้องเซาเพิ่นก็เสื้อผ้าหน้าแพรเพิ่นก็อันนี้อันเสื้อเพิ่นนุ่งเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> เสื้อน้องอาเวยน่ะเนาะ นี่เสื้อเพิ่นนุ่งวานนี่เพิ่นปะไว้หั่นน่ะเนาะ โอ้ย เอาเด้อพี่น้องเด้อ มีแต่ติดตามชมเบิ่งนำกันไป ทางบ่แสนก็ยังเฮ็ดหยังให้บ่ได้เนาะ เพิ่นยังบ่ได้รองรับ เฮาก็บ่จักสิไปจั่งใด ข้ามหน้าข้ามตาเพิ่นก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย เฮาก็ต้องรอเวลาให้เพิ่นอนุญาตอิหยังคักแน่ก่อน เฮาจั่งเอาเพิ่นมาอยู่นำเนาะ จั่งใดก็รอลุ้นรอชมเบิ่งนำกันใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาฝากพี่ฝากน้องติดตามชมให้เด้อพี่น้องเด้อ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย สำหรับคลิปนี้ก็มาเล่นนำน้องเพิ่นเนาะ มาเล่นนำน้องเพิ่น แล้วก็เพิ่นว่าเพิ่นสิ จักเพิ่นออกไปข้างนอกพุ้นใด เมื่อกี้นี้เพิ่นมีเวียกของเพิ่นเนาะ ก็ได้ เพิ่นกำลังมา เพิ่นก็ได้ พอดีมาพ้อเพิ่นพอดีเนาะ ยังดีที่มาพ้อเพิ่นพี่น้องเอ้ย เบิ่งถ่ายรูปไปก่อน เอา โอเคเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ทางบ่แสนลำลาไปก่อนได้ ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางบ่แสนเด้อพี่น้องเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลาย มื้อนี้ลมแฮง ลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ